ครับต่อไปคนต่อไปมาครับ ฉีดที่ฐานของไฟครับ จับปลายสายกดลงไป เข้าเหนือลมเข้าเหนือลม ไฟดับแล้วถอยมองที่ไฟตลอด คนต่อไปเตรียมพร้อมมาเลยครับคนต่อไป ยกถังขึ้นจับกระบอก เข้าเหนือลมระยะ หนึ่งถึงสอง เมตรระวังสาย ฉีดที่ฐานของไฟไม่ต้องกลัว ไฟดับแล้วถอยมองที่ไฟตลอดคนต่อไปครับ คนต่อไปมาครับให้ครบทุกคนเราต้องฝึกการใช้ถังเคมีดับเพลิง ไม่ต้องวิ่งครับใจเย็นๆโอเค ยกถังขึ้นจับปลายสายปลายสายต่ำลง ถังสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง เมตรในระยะที่ปลอดภัยเข้าเหนือลม ฉีดที่ฐานของไฟ กดลงไปที่ฐานของไฟ ไฟดับแล้วมองที่ไฟตลอดถอยหลังถ้าลุกติดอีกเราต้องเข้าทำการดับคนต่อไปมาเลยครับ อันนี้คือ ซี โอ ทู นะครับสารสะอาดนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ เดินเข้าหาไฟเหนือลมฉีดที่ฐาน ไฟดับแล้วถอยหลังคนต่อไปครับ ยกปลายสาย ฉีดที่ฐานของไฟ กดลงไปครับ ฉีดที่ฐานของไฟกด อ่าได้อีกคนหนึ่งครับได้อีกคนหนึ่งสุดท้าย คนสุดท้ายมาครับคนสุดท้าย ดับให้ได้ครับไฟไหม้บ้านเรือนเราไฟไหม้ที่บ้านหรือไฟไหม้ที่ทำงานต้องดับเบื้องต้นให้ได้ก่อน ดับไม่ได้ขอความช่วยเหลืออพยพหนีไฟไปยังจุดปลอดภัย นะครับนี่คือการปฏิบัติถ้าเกิดเหตุอัคคีภัยขึ้น ในพื้นที่ของเราในครอบครัวของเราในสังคมของเรา ฉีดที่ฐานของไฟ เข้าเหนือลมเข้าเหนือลม เข้าเหนือลม ไฟดับแล้วถอยหลังมองไฟตลอดนะครับ ถอยหลังวางถังสารเคมีหมดพอปรบมือครับทุกคนปรบมือ นี่คือการดับเพลิงเบื้องต้นโดยใช้ถังเคมีดับเพลิงชนิด ซี โอ ทู นะครับ เรียบร้อยในการฝึกครับ เดี๋ยวฐานต่อไปการปิดแก๊สด้วยมือเปล่านะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราจะสาธิตให้ดูนะครับถ้าเกิดแก๊สรั่วไหล แอล พี จี ในบ้านรั่วไหลเราจะปิดยังไงวาล์วแก๊สต้องปิดยังไงเข้าเหนือลมเสมอนะครับ วาล์วแก๊สที่รั่วไหลเราต้องปิดที่หัวแก๊สหรือที่วาล์วแก๊สนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างจากครูฝึกก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยทำตาม
โต๊ะบังอยู่บ่โต๊ะบังอยู่บ่ไปเบิ่งคัก